มันซื้อบ่เป็นสมเหมียวก็ได้
ผมบ่ค่อยได้ซื้อครับหลวงปู่ซื้อแต่ลอตเตอรี่ทิ้งไว้
เออต้องดีนะมันถูกรางวัลใหญ่นำเขาเนี่ย
งวดนี้บ้านเห็นไปเข้าฝันอยู่
เอ้าบ่ทันมาบอกมันนี่แหละบอกเขาทีหลังบอกเขาดีๆเด้อ
ครับ
ไอ้แก้วเอ้ยว่าซั่นที่มันผมโง่คักว่าซั่นให้เจ้าของให้มันฟังเข้าใจอยู่บ่ เป็นผมโง่คักไอ้แก้วเด้องอนเอาใหม่เด้อไอ้แก้วว่าซั่นบอกเขาเด้อ เพราะฉะนั้นคนเฮามันอยู่ได้ย้อนขวัญกำลังใจการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิไหว้พระพุทธรูปสิไหว้พระสงฆ์องค์เขาเจ้าสิไหว้พญานาคสิไหว้อิหยังก็หัวแต่สิไหว้ไปบ่ได้มันอยู่จึกใจเจ้าของ ตั้งหลักใหม่บัดนี้ ตั้งหลักให้มันดีเฮาก็จั่งก้าวย่างด้วยความระมัดระวัง ส่ำย่างอันข้ามขัวนี่ติ ย่างฟ้าวมันก็ตกขัวตาย แม่นบ่ล่ะจำว่าตอนนี้เฮาอยู่ในกำลังสิพาข้ามขัวเด้นี่ ข้ามขัวข้ามสะพาน ถ้าเราย่างฟ้าวมันก็ตกตายเด้
แม่น
มันต้องค่อยๆย่างแบบยอมนะแหม ไผบ่ย่างแบบยอมก็มันตาย มันเป็นจั่งซั้น ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจฉิตังปริตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง โอ้ยมีสิปล่อยแล้วกันมาถึงเวลากันมีสิปล่อยนะดีมีแห้งรักษา
ค่ะ
วันตุตีสาธุอ้าว ดีมีแห้ง รักษาเด้อ
ค่ะ
เอาศีลธรรมพระพุทธเจ้า ธรรมพระพุทธเจ้าคือธรรมะอันบริสุทธิ์ผุดผ่องของเพิ่นเป็นคนพบคนพ้อ มาบอกต่อเฮาก็เอาลำลึกนึกถึงนำธรรมเพิ่น ธรรมคือข้อปฏิบัติ เฮาก็ปฏิบัติเอา ข้อปฏิบัติ <coughs> คือการกระทำ
ครับ
เฮาก็กระทำเอา เริ่มไปแต่ทีละ เริ่มไปแต่ ศีลความปกติของร่างกายจิตใจเฮาปกติของร่างกายก็บ่ตีบ่ฆ่าผู้ใดปกติของจิตใจก็บ่ คิดเครียดคิดโกรธผู้ใด มันก็เป็นศีลแล้ว
ครับ
หาบ่หามันก็คือเก่า เข้าใจอยู่บ่หาบ่หามันก็เป็นศีลคือเก่า ว่าซื่อๆว่าให้มันมีข้อจำกัดซื่อๆว่าหาข้อมันโฮมไว้โฮมไว้มันได้ส่ำหามันก็หลายกว่านั้นอยู่ดอกแต่ว่าบอกให้คนเห็นซื่อๆว่ามันสิมีอยู่ประมาณนี้ละหาข้อนี้ละจังซี่นะหลักๆแล้วจังซี่นะ
ครับ
การค้าการแกงการต้มการตุนการ ตัวการต้ม การลกการลักการชกมื้อนี้ ห้าม ของมันถ้ามันอยู่เป็นปกติเฮาบ่ไปเฮ็ดผู้ใดมันก็ศีลมันก็รักษาเฮา รักษาศีลรักษาธรรมให้มันคันมันเป็นศีลมันเป็นธรรมเองมันในโต ธรรมมันคือความร่มเย็น ศีลมันร่มเย็นธรรมมันก็ร่มเย็น การค้าการขายค้าขายง่ายมือเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็พอไปพอมา
ครับ
มันบ่ฮ้อนในใจเฮานั่นนะ แล้วคนมีศีลนั่นแม่นค้าบ่ดีขายบ่ได้งานบ่คล่องตัวมันก็ยังมีธรรมรักษามันก็บ่ฮ้อน ผู้ลางคนนั่นค้าบ่ดีขายบ่ได้ มันบ่มีศีลมีธรรมรักษามันก็ฮ้อนกับไหม้ก็ผิดกันเครียดกันอยู่นำกัน ก็บอกแล้วว่านอนอยู่นำกันผัดหายกันอยู่คือหมูคือหมานี่
อืมครับ
มันก็เป็นจังซั่นมันบ่มีธรรมเด้
แม่น
แล้วคนมีธรรมมันก็หาบ่ได้ก็สร้างมาต่อเฮ้ย เฒ่ามื้อใหม่เฮาจังหากันใหม่มันก็เท่านั้น
ค่ะ
แต่คนคันบ่มีศีลมีธรรมบ่มีขันติธรรม มันก็บ่วางซั่นเด้ หาบ่ได้มื้อนี้ก็เครียดพานเป็นน้ำเจ้านั่นล่ะตื่นสวยเป็นน้ำเจ้าล่ะตื่นเช้าเป็นน้ำเจ้าล่ะบ่เฮ็ดจังซี่เป็นน้ำเจ้าบ่เฮ็ดจังซั่น
มาลุ้นเลข ทะเบียนรถปู่ด้วยครับเด้อ งวดที่แล้วครับ79เต็มๆเลยครับ งวดที่แล้วครับ79เบิ่งครับงวดนี้ป้ายแดงครับ เพื่อรถปู่ให้โชคอีกครับงวดนี้ เห็นไหมครับ7182นะครับเด้อ เพื่ออยากลุ้นครับ นะครับชัดๆครับ7182ผู้ใดอยากลองเสี่ยงโชคครับ งวดที่แล้วยังถูกครับ79งวดนี้บ่แน่นะครับเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
แนวมาเลี้ยงมาบอกกันนะแม่มันบ่มีศีลนะแม่ มันบ่มีธรรมมันบ่มีธรรมธรรมคือความเข้าใจ บ่เห็นตามความเป็นจริงนั่นนะ เจ้าผู้ใดสิมาขายได้อยู่ซุมื้อแท้
แม่นครับ
แม่นค่ะ
แต่กินข้าวแท้ๆก็ยังกินอันอิ่มมื้อละบ่ซ้ำกันมื้อหนึงกินแล้วนำเขาปั่นหนึงกับหมูปิ้งปิ้งหนึง
ครับ
บ่ล่ะมื้อหนึงก็กินแล้วน้ำต้มไก่มื้อหนึงก็กินแล้วน้ำต้มปลามันคือบ่เสมอกันจังซั่นแม่นบ่ล่ะแต่ว่ามันอันมีความเดียวกันก็คืออิ่มคือกัน
อืม
แม่น
ครับ
อิ่มซ้ำอิ่มคือกันแต่ว่าปริมาณมันต่างกันมันสิมีหยังมาเสมอ ดำดังเก่ามันมีดอกมันมีแต่ไม้บรรทัดแล้วมันจังสิเป๊ะปานนั้น แต่อีตะเวนขึ้นแท้ๆมันก็ยังบ่ได้แม่นบ่ล่ะ อีตะเวนขึ้นมื้อหนึง6โมงมื้อหนึง7โมงแม่นบ่ล่ะมันก็เป็นจังซั่น มื้อหนึงตี 5:30มื้อหนึง6โมงจังซี้มันก็บ่เสมอแม่นบ่ล่ะมันบ่มีดอกว่าอีหยังมันสิพุทธเจ้าเพิ่นยังสอนไว้ อนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังคือความบ่เที่ยงโลกธาตุอันนี้มันบ่เที่ยงถ้าว่าบ่เที่ยงมันบ่แม่นอีตะเวนตั้งเที่ยงเด้ถ้าบ่เที่ยงคือบ่แน่นอน
แม่น
บ่มีหยังแน่นอน เลขเบอร์คือกันเฮาอย่าไปยึดไปถือมันแฮง
ครับ
เฮา เบิ่งไว้พิจารณาไว้ซื่อๆเฮาอย่าไปยึดไปถือคันไปยึดไปถือมันแฮงแล้วมันสิถิ่มงานเฮาเด้ งานหลักเฮามันสิถิ่ม มันบ่มีผู้ใดรวยญ้อนเลขญ้อนเบอร์ดอก มันเป็นจังซั่น ของเล่นนี่คือของเล่นซ้ำของเล่นนี่ล่ะให้เฮาเข้าใจว่ามันเป็นของเล่นก็คือของเล่น ของอีหลีก็คือของอีหลี เฮ็ดจังซั่นให้เฮาเข้าใจจังซั่นเฮาเข้าใจแล้วมันก็ดำเนินชีวิตไปตามธรรมก็กลายเป็นคนรวย คนรวยนี่บ่แม่นคนมีเงินหลาย คนรวยนี่คือคนรู้จักพอเจ้าของพอประมาณ พอนี่ส่ำใดก็ส่ำกินข้าวอิ่มคือฮู้อยู่กันซั่นว่ากินข้าวอิ่มคือออกได้ค่ะซั่น บ่มีผู้ใดมาบอกจับหูดึงออกเด้ล่ะหัวที่อิ่มแล้วมันก็หนีโลดเด้ล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
บัดยามหิวก็ยับซิเองเด้ล่ะ
แม่นค่ะ
แม่นบ่ล่ะก็สิบ่บัดนี้ก็สิถามว่าอีหยังคือพ่อบัดนี้เนี่ยสิมาถามแม่นหยังอีหยังคือพ่อแต่เจ้ากินข้าวอิ่มเจ้ายังฮู้ออกอยู่นะ นั่นล่ะคือพ่อ
แม่นค่ะ
มันก็แค่นั้นเอง คันบ่พออยู่มันก็เป็นไปบ่ได้ คำว่าพอคือพอดีพอประมาณพอดีพอประมาณตามฐานะ เฮาสิมาเทียบมดมันกินข้าวเม็ดเดียวมันคาบข้าวเม็ดเดียวคาบน้ำตาลก้อนเดียวมันก็พออยู่เด้หั่นน่ะแม่นบ่ล่ะ ช้างบัดนี้มันกินอ้อยลำนึงมันก็บ่อิ่มท้องมันหั่นน่ะ
แม่นค่ะ
เป็นมัดกอดบ่หุ้มมันก็บ่อิ่มท้องมันหั่นน่ะแต่ยังว่าช้างเนาะ ก็อิ่มเขาใส่คำว่าอิ่มคือกันแต่ว่ามันคนละฐานะคนละอันกัน
คนละอย่าง
ถ้าเราเข้าใจแบบนี้มันก็เข้าใจ ทุกสิ่งอย่างนะเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตอย่าให้มันทุกข์เด้ออย่าให้มันทุกข์ คำว่าอย่าให้มันทุกข์คือให้เห็นตามความเป็นจริงของสิ่งที่มันเป็นอยู่เอาใจปรับใส่เอา เอาอย่าไปให้ธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงมาถือใจข้าพเจ้ามันก็ทุกข์ตายที่ เราต้องข้าพเจ้าต้องเข้าใจทุกสิ่งอย่างมันจึงบ่ทุกข์เพราะอย่างก็พากันหาอยู่หากินบ่ให้แบ่งกินแบ่งทานหาทานหาทานสิบเห็นบ่ล่ะไหว้พระหม่องหันแน่ไหว้พระหม่องนี้แน่มันก็พออยู่เลยเด้นี่นะ
แม่นค่ะ
แต่ว่ามันบ่พออยู่แต่ว่าบัดนี้ เฮาก็สิคิดมันบ่มีคือเพิ่นมันอยากได้คือเพิ่นมันบ่มีคือเพิ่นจังซี่ มันก็บ่ได้แล้วมันก็เห็นเฮาทะเยอทะยานต่อไป มันก็ควรมีในฐานะที่มันจะควรมี ก็มันควรจะปล่อยวางในฐานะที่มันยังเดินบ่ทันได้มันแค่นั้นเองถ้าเราเข้าใจแบบนี้มันก็บ่ทุกข์ ก็เก่าอย่างผู้มีชัยชนะอยู่ตลอดกาลเฮาก็บ่ทุกข์คำว่าบ่ทุกข์ก็คือมันก็ พออยู่นั่นแหมนี่ล่ะอยู่นำธรรมพระพุทธเจ้ามันพออยู่ หมู่เขาว่ามึงบ่มีเฮือนมีซ่านบ้านใหญ่หลังโตจักใหญ่จักโตแล้วมันก็นอนซ้ำหลับตายมันคือเก่าน่ะ ว่าล่ะคฤหาสน์หลังบักใหญ่มันก็สิบ่นอนซ้ำมันหลับบางเทื่อก็นอนหลับในโซฟาเด้อล่ะ
แม่นครับ
บางเทื่อก็นอนบางเทื่อก็นอนหลับในรถซ้ำ แม่นบ่ล่ะ คือบ่นอนนี่มันคือบ่ปูจะคือบ่เอาขี้เจ้าของแนบมันเอดเลดไปเบิดเฮือนมันใหญ่ๆกว้างซ้ำลำซ้ำศาลานี่พี่กว้างๆซ้ำนี่ ผู้หนึงก็ว่าศาลาใหญ่ผู้หนึงก็ว่าศาลาน้อยจักน้อยจักใหญ่มันก็แล้วแต่ใจเขา
ค่ะ
จักใหญ่จักน้อยมันก็นอนหลับซ้ำกันแล้วก็สินอนบ่ล่ะซ้ำนั้น
แม่นค่ะ
นอนหลับซ้ำนอนหลับซ้ำอิ่มนอน กินซ้ำอิ่มนอนหลับซ้ำตื่น ซ้ำนั่นล่ะแม่นสิมีหลายก็กินซ้ำอิ่มก็เพราะคนนอนบ่เกินกันแหม แม่นบ่ล่ะการนอนของเฮานอนอิ่มมันก็ลุกคือเก่าลุกขึ้นมาแล้วฮู้เมื่อแล้วบัดนี้นอนบ่หลับ นั่นคือความอิ่มความพอ แต่ว่ามันมีอยู่ใหม่มื้อใหม่ก็เป็นอีกคือเก่า
เริ่มใหม่
ที่มันเป็นอีกคือเก่าก็เพราะว่ามันบ่เที่ยงก็ยังว่ามันบ่เที่ยงเนาะ คันเฮาไปใส่ใจคันเฮาไป คิดไปยึดมันหลายมันก็ทุกข์ ซ้ำกินข้าวนี่ติ มื้อนี้กินอิ่มแล้วมื้อคือมื้อก็กินอีก คันคนบ่ฉลาดบ่เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของร่างกายมันต้องกินมันต้องหิวเฮาก็สิทุกข์เด้ มันบ่แล้วบ่ทั่วไว้ท้องอันนี้ มันบ่แล้วบ่ทั่วร่างกายอันนี้คือมันกินบ่อยู่บ่เซาเห็นบ่ล่ะ คันเฮาเข้าใจว่าโอ้ชีวิตคนมันต้องเป็นจังซี่เว้ยมันก็จบ คิดเรื่องเดียวกันแต่ว่าคิดคนละมุม มันก็บ่ทุกข์ จังซี่มันก็บ่ขอดเขียวมันก็มีความสุขแหมมันข้าวปั้นเดียวกินนำกันสองคนผัวเมียมาม่าห่อเดียวกินนำกันสองคนผัวเมียมันก็อิ่ม เฮาเข้าใจกัน ทุกคนบ่เข้าใจ ทะเยอทะยานหลายมันก็เมื่อยก็บ่ได้ห้ามดอกถ้ามันพอหาได้ก็หาเอา ถ้ามันเกินกำลังเจ้าของเฮาก็อย่าไปฝืนฝืนมันมีแต่เสียมันบ่มีได้จังซี่ เสียเหงื่อเสียแรงเสียกำลังจิตเสียกำลังใจ มันก็เสียไปเบิดซุแนวอย่างเสียกำลังใจมันสำคัญ เสียเงินเสียคำมันก็ยังพอฟื้นคืนหามาใหม่ได้แต่ว่าเสียกำลังใจมันมีมันก็บ่อยากได้ มันเป็นจังซั่นมันขอดมันเขียวมันหอนมันไหม้ แฮงโรคระบาดเกิดขึ้นอยู่จังซี่แฮงมันเป็นจังซี่อยู่เฮาก็ ระมัดระวังปรับวิธีการขายปรับวิธีการค้าเอา ก็เราไปคิดว่าแต่มันเป็นหยังคือบ่คือเก่า มันเป็นหยังทำไมมันไม่เหมือนเดิมมันบ่มีหยังเหมือนเดิมดอก แต่เฮา10 ปีแรกเฮาคือบ่คือเก่ากับเดี๋ยวนี้ว่าซั่น แม่นบ่ล่ะก็ซื้อผู้เก่านี่ล่ะ ก็ซื้อผู้เก่าคนผู้เก่านี่ล่ะ ที่เข้า10 ปีก่อนมันคือบ่เป็นจังซี่ว่าซั่น คันอีก50 ปีไปทางหน้าเป็นหัวงอกได้บัดนี้ เนี่ยคือบ่คือเก่าว่าซั่น อันธรรมชาติมันเป็นจังซี่ เข้าใจบ่ล่ะอันนี้เมื่อบัดนี้วัฏจักรธรรมชาติของ สรรพสิ่งในโลกอันนี้มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป มันเกิดโรคระบาดมา2 ปีเฮาก็สิว่า ถ่ายที่มันเศร้ามันเศร้ามันถ่าบ่ได้ที่มันเจ้าของกินข้าวซุมื้อเด้ ค่าฟืนค่าไฟทุกสิ่งอย่างมันได้ใช้ได้จ่ายค่าไปค่ามามันได้กินได้ใช้เฮาก็สิมาถ่าแต่ให้มันเศร้าซำว่าถ่ามื้อตาย ก็ในเมื่อมันขายยากแบบนี้เฮาก็ขายแบบใหม่ ขายทั้งหน้าบ่ได้ก็ขายทั้งหลังขายทั้งหลังบ่ได้ก็ขายบักโลโทรศัพท์ไปติล่ะโทรสั่งเอาเด้อได้สิไปส่ง ซุ่มย่านก็อย่ามา อย่ามาซื้อแม่อย่ามาซื้อแม่อย่าเพิ่งมามันยังเป็นตาย้านอยู่อยู่หันอยู่เฮือนอยู่ซ่านนั่นน่ะเดี๋ยวสิเอาไปส่งให้ดอกคิดค่าส่งนำแม่5 บาท10 บาทคิดค่าส่งนำแม่5 ตังค์10 ตังค์เห็นบ่ล่ะเขาเอิ้นว่าปรับกลยุทธ์ใหม่ ปรับวิธีใหม่ ให้มันทันต่อเหตุการณ์ทันต่อบ้านเมืองเพื่อประคับประคองไปซะก่อน ต้องรักษาเจ้าของให้ถ้าผู้ใดมาซอยเฮาคันเฮาบ่ซอยเจ้าของก่อนมันบ่ได้ดอกไผก็ซอยไผบ่ได้ดอก เข้าใจอยู่พระก็ซอยบ่ได้ ก็ซอยได้ซ้ำเว้าซ้ำจาให้เข้าใจ มีผู้ใดซอยผู้ใดได้การไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามสร้างมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นขวัญปลอบขวัญเจ้าของ ให้มันมีกำลัง กำลังก็คือกำลังใจใจคือใจเฮาให้มันตั้งมั่น อย่าเพิ่งอ่อน อย่าเพิ่งตายจังซี่นะคันบ่มีปลอบคันบ่ได้ปลอบขวัญ ถ้าบ่ได้มีกำลังใจคนมันอยากตาย แม่นบ่ ใจบ่ดีเนี่ยอย่าฆ่าตัวตายเพราะว่าบ่มีขวัญบ่มีกำลังใจ บ่มีกำลังใจ ใจมันก็น้อย ใจมันน้อยมันก็บ่อยากอยู่ บ่อยากอยู่ก็อวยไปเฮ็ดจังได๋กูสิตายก็ไปฆ่าตัวตายแน่ เข้าใจอยู่บ่เรียนจังซั่นขวัญกำลังใจมันบ่มีเพราะฉะนั้นคนเฮามันอยู่ได้ย้อนขวัญกำลังใจการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิไหว้พระพุทธรูปสิไหว้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าสิไหว้พญานาคสิไหว้อิหยังก็ฮอดแต่สิไหว้ไปแต่ว่าได้มันอยู่จึกใจเจ้าของ ตั้งหลักใหม่แล้วนะ ตั้งหลักให้มันดีเฮาก็จั่งก้าวย่างด้วยความระมัดระวัง ส่ำย่างอันข้ามขัวนั่นติ ย่างฟ้าวมันก็ตกขัวตาย แม่นบ่ล่ะ จำว่าตอนนี้เฮาอยู่ในกำลังสิพาข้ามขัวเด้นี่ ข้ามขัวข้ามสะพาน ถ้าเราย่างฟ้าวมันก็ตกตายเด้
แม่น
มันต้องค่อยๆย่างแบบยอมนั่นแหม ไผบ่ย่างแบบยอมก็มันตาย มันเป็นจั่งซั้น
เบิ่งครับงวดนี้ป้ายแดงครับ เพื่อรถปู่ให้โชคอีกครับงวดนี้ เห็นไหมครับ 7182 นะครับเด้อ เพื่ออยากลุ้นครับ นะครับชัดๆครับ 7182 ผู้ใดอยากลองเสี่ยงโชคครับ งวดที่แล้วยังถูกครับ 79 งวดนี้บ่แน่นะครับเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ